พี่น้อง อย่างน้อยเฮาก็ได้แนวกินแลงแล้วครับผม เฮ็ดงานก็ได้เงิน ได้แนวกินแลงพร้อมพี่น้อง กะท่ากะท่าพี่น้อง หมานหมานหมาน ไปพี่น้องไป เดี๋ยวไปถ่ายรูปไปเบิ่งภาพดีๆ กันพี่น้อง ไปครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านครับผม พบกับผมโซ่ดอนหันพี่น้อง มื้อนี้หลังเลิกงาน เฮาขี่รถมาเองพี่น้อง โอ้ มืดอยู่เด้ หลังเลิกงานเฮาเลยพามาตกปลาพี่น้อง เฮามาเห็นบ่อ ไปครับพี่น้อง ไปเบิ่งนำกัน พู้นครับผม อันนี้เป็นบ่อ อยู่แถวอิหยังอาจารย์ แท่อัน แท่อันครับผม ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเด้อครับผมเด้อ นี่ครับผม ไม้ ตามี ในเกาหลีเพิ่นมาตกอยู่ พู้นพี่น้อง เพิ่นก็มาตกคือกัน แต่เฮามาทีแรกครับผม เฮาบ่ทันได้รู้หมาย รู้หม่อง มาไกลพี่น้องมื้อนี้ มาเฮ็ดกระเทียม ก็เลยเห็นหนองพี่น้อง ก็เลยเอาเบ็ดมานำมื้อนี้ เลิกงานน่ะก็เลยพาแวะมาเบิ่งครับผม หมายมันงามพี่น้อง มันจะมีปลาอีหลี เอ้า มีแต่คนตกปลาเด้อาจารย์ มีแต่คนตกปลาอยู่ล่ะ พุ้นน่ะ อ้อมหนองอยู่พุ้นน่ะ พี่น้อง ย้ายฝั่ง ฝั่งพุ้นคนหลายโพด ต้านลมพี่น้อง โอ้ คนมาตกปลาบ่น้อยพี่น้อง พุ้น ฝั่งพุ้น สี่ห้าคนแล้ว จานมันเอาของเฮาขาดอีกเหรอ ขาดไปเลยแหม โอ้ย ขาดพี่น้อง ขาด ขาด โอ้ย บ่ได้เอาสายลงมาบาดนี้ เดี๋ยวเฮ็ดเบ็ดใหม่กัน พี่น้องเอาใหม่ โอ้ย ขาดแหม คันขาดบาดนี้เอาถิ่มเลยบาดนี้ เหยื่อก็บ่ได้เอามาพี่น้องบาดนี้ ตาย เหยื่อหมด โอ้ย มันเอาสายไปกินหมดเลย ดึงบ่ไปบาดนี้ เหยื่อฮ้างพี่น้องตัวนี้ ใส่สายหน้าเด้พี่น้อง แต่ว่าสายลีดมันบ่ดี ผมว่า มันดึงวัดขาดเลยแมว หนองนี่ต้องปลาหลายพี่น้อง เพราะว่าคนมาหลายซะเหลือเกิน แม่บ้านถ่าอยู่ในรถ โอ้ย เรียบร้อยแล้วครับผม เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าสายหน้าบ่มีที่นี่ เรียบร้อย เรียบร้อย ไม่มีสายหน้านะครับผม วันนี้สายหน้าเพิ่นบ่ติด <laughs> เรียบร้อยครับผม ขี้พี่น้อง
ปลาหยังอะ
ปลาช่อนนี่แหละ นี่ครับผม
มันเลยบ่ ว่าหั่นมันหย่มหญ้าใส่ข่อยแม่จาน
จานถือ ถ่ายดูเอา เดี๋ยวสิปลด
อีหยังนี่มันมีปิงตัวนี้
ฮะ
เห็นบ่ โอ้ มันเป็นแผล ฮอยมันติดเบ็ดเขา
พี่น้อง
ใหญ่แท้วะ
ย้อนแสงนี่เด้อพี่น้อง ได้พี่น้อง แต้มแรก แต้มแรก
แต้มแรกครับ
ขาดอันนั้นแม่จาน อู้ เสียดายครับ
ฝีมือจานโซ่
ไปพี่น้อง ไปต่อ ไปต่อ เฮาเสียเวลาครับผม ที่ค่ำ ไปต่อครับผม เฮาต้องทำเวลาครับผม ทำเวลา เพราะว่าบ่เป็นหยังดอก มันไกลพี่น้อง ไกลห้องเฮา แต้มแรกมาแล้วครับผม หมานๆ อยู่ หมานอยู่มื้อนี้ แต่เสียดาย บ่เสียดาย ยังเสียดายเหยื่อครับพี่น้อง เหยื่อที่มันขาดไปนะ มันอยู่ในปลากระจับนี่นะพี่น้อง ไปพี่น้องดึกมาโดนเติบแล้วครับผมยังบ่ทันได้อีกโตอยู่ ไปพี่น้องไป พี่น้องอย่างไรเขาก็ได้แนวกินแลงแล้วครับผม เฮ็ดงานก็ได้เงินได้แนวกินแลงครับพี่น้อง กระทากระทาพี่น้องมานมานมาน ไปพี่น้องไปได้ไปถ่ายรูปไปเบิ่ง ภาพดีๆกันพี่น้อง ไปครับผม นี่พี่น้องพี่น้องผลงานของผม ปลาบ่ได้ตาบอดด้วยนี่เด้อ
แต่หางขาด
ของแท้เลยนี่
หางขาด
<laughs> เดี๋ยวผมเยอะ โอ้ยหลังเลิกงานพี่น้องหลังเลิกงาน เลยได้แนวกินแลงนี่แหละ ไปครับผมฝากกดติดตามกดไลค์เด้อขันมักแบบนี้พี่น้อง ยังใดก็อย่าลืมกันเด้อไปครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้ก็สวัสดีครับ เดี๋ยวอาจารย์นะ
บ๊ายบายครับผม
อาจารย์เสีย
หลังเลิกงานครับ
<laughs> ไปครับผม
พอจะได้ต้ม
ได้กินแลงแล้ว